สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel โหรวิศวะพารวย และอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือ ดวงมงคลชีวิต เราก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมรับฟัง ถ้าเกิดใครชื่นชอบนะครับ โหราศาสตร์ แนวทางการสอน หรืออยากจะเรียนรู้ รู้สึกว่าโหราศาสตร์เนี่ยทำให้เราประทับใจ สามารถที่จะรู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร และสามารถเสริมเติมแต่งดวงชะตา จากดีจะได้ดีกว่าเดิม จากร้ายจะได้ทุเลาเบาบาง ก็ลองเข้าไปศึกษาหาความรู้ดูในช่องทาง ดวงมงคลชีวิต ลองเป็นสมาชิกดูสักเดือนครับ แล้วคุณจะร้องว้าว เพราะผมสอนไว้เต็มพิกัดในนั้น มีสอน โหราศาสตร์ไพ่ยิปซีและลูกเต๋าพยากรณ์เช่นเคยครับ ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าโหราศาสตร์ยากไป ลองไปเรียนลูกเต๋าพยากรณ์ แล้วเราจะบอกว่า โอ้ทำไมมันง่ายจังเลย แต่พอคุณชำนาญลูกเต๋าพยากรณ์ คุณจะเก่งโหราศาสตร์โดยไม่รู้ตัว และเหนืออื่นใด ก็เอาไว้เป็นความรู้นั่นเองครับ และอีกช่องทางหนึ่งก็คือ ดวงมงคลขอโทษนะครับ โหรวิศวะพารวย เอาไว้เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขล้วนๆ วันนี้เลขมงคลอะไร วันนี้ ใครฝันอะไร วันนี้อะไรมา สามารถคำนวณหรือรับชมรับฟัง เพื่อพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองครับ วันนี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่ บทเรียนต่อกัน เพราะว่าผมทำไว้เนี่ยครับ 15 ท่าน ผมขอหยุดไปที่ 15 ท่านนะครับ เพราะว่าในกฎเกณฑ์เนี่ย วันนี้เรามาดูถึงวิธีการหาดาวดีเสีย 4 ประการ ในดาวดีเสีย 4 ประการ 1 กฎเหล็ก คือ ดาวโยกและลักษณะพิเศษ เป็นกฎข้อที่ 1 ของโหราศาสตร์ เพื่ออะไรเพื่อหาดาวประจำตัวและตัวเลขมงคลที่เขาส่งผลถึงเราโดยตรง แต่ส่งผลถึง อย่างไรอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ ไม่ใช่โอ้ยดาวช่องโยกต้องดีไม่ใช่ครับ มันเป็นหนึ่งอย่างเท่านั้นเองว่ามีผลกระทบ ยกตัวอย่าง เวลาเขาจะบอกว่า เราไปศัลยกรรมนะ จะศัลยกรรมหรือไม่ศัลยกรรม ช่องโยกบอกว่าเหตุมันเกิด เหมือนกัน ช่องต่อมาคืออะไร ถ้าเกิดเราว่าอยากทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ แต่ดีหรือไม่ดีอีกเรื่องหนึ่งนั่นคือเราต้องวิเคราะห์จากดีเสียสิบการ นั่นคือ ช่องส่ง เดี๋ยวผมสอนต่อนะครับ ส่วนช่องเบียนเนี่ยบอกว่าเกิดอยู่แล้ว แต่เกิดเป็นเชิงลบนั่นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น วิธีการหาดาวโยกและลักษณะพิเศษ หาเพื่ออะไรหนึ่ง หาเพื่อหาชื่ออันเป็นมงคล 2หาเพื่อหาตัวเลขทะเบียนรถทะเบียนบ้านเบอร์มือถือเบอร์มือถือของคุณว่า โอ้ยหมอดูท่านนี้บอกแบบนี้ พระสงฆ์องค์พระเจ้าบอกแบบนี้ จะได้รู้ว่ามันถูกหรือเปล่าใครล่ะที่จะบอกได้คุณนั่นแหละครับลองเรียนดูแล้วคุณจะอ๋อ เจ็บใจจังเลยอุตส่าห์เพิ่งเปลี่ยนชื่อ นี้ ต้องห้ามอารมณ์แบบนั้นนั่นเองนะครับแล้วอะไรได้อีก คุณจะดูว่าวิธีการเสริมเติมแต่งดวงตาของคุณนะครับ ใช้ดาวไหนดีที่มันดีมากๆว่าดีแล้วดีมากดีมากๆมันก็มีเราจะได้เรียกว่า ตอนนี้นะฉันขับรถนะ ขับรถ มาสด้า2วันข้างหน้าเราอาจจะได้ขับเบนซ์ ขับเบนซ์เสร็จเราอาจจะได้ขับจากงจากัวอะไรไปอย่างนั้นนะครับว่าดีมากๆนะครับดังนั้นเรามาเริ่มกันครับ ดวงนี้ก็เป็นดวงครูที่ดีนะครับ หลายกฎเกณฑ์มันเกิดขึ้นมันมีแต่และหรือเยอะแยะมากมายนะครับข้อยากอยู่ตรงนี้นะครับ อาศัยกฎเกณฑ์ถ้าเกิดเราเข้าใจ กฎเกณฑ์ที่เหลือโอ้ยใครก็ออกคำพยากรณ์ได้ครับเชื่อผมนะครับหนึ่งในนั้นดวงนี้มีกฎเกณฑ์คือมีลักษณะพิเศษ คืออะไรมีตรีโกณ ลักษณะพิเศษมีเยอะแยะมากมายครับคืออะไรมีตรีโกณมี จตุสได มีขับพลนำพลเสี้ยวจันทร์มีดอกพิกุลมีช่องเว้นช่องมีดอกอุตพิษ แต่ ในช่องโยก กฎเกณฑ์เนี่ยต้องถึงดวงถึงจะนำมาวิเคราะห์ถ้าไม่ถึงดวง ไม่ต้องไปสนใจ ไม่มีผลกับเราในเชิงวิเคราะห์ในเรื่องช่องโยก ดวงนี้ทำไมถึงเป็นดวงครู มาดูกันครับ อันดับแรก เราต้องรู้ว่าช่องโยก มีนะครับมี4ช่อง ช่องเบียนคือช่องลบมี4ช่อง ช่องเท่ากับ ช่องส่งก็มี4ช่องแต่ถ้าเกิดเรา ผิดพลาดประการใดวิธีเช็คง่ายๆแบบ ไม่มีลักษณะพิเศษต้องเป็นไปตามกฎนั้นแต่ถ้าเกิดมี เปลี่ยนแปลงทันทีครับ ส่วนใหญ่จะเพิ่มคือช่อง โยกมากกว่านะครับโยกบ่งบอกถึงอะไร คือถึงเราอะเห็นกันจะๆเนี่ยครับอยู่ต่อหน้าต่อตากันเรียกว่าช่องโยกนั่นเองโดยที่ไม่ต้องอาศัยความพยายาม มีช่องไหนบ้างครับลองเข้าในเว็บไซต์ดวงมงคลชีวิตแล้วไปกด เลื่อนลงมาพอเห็นดวงแบบนี้แล้วครับ จะมี3ช่องข้างล่างแบบนี้ครับเป็นสีเหลืองคุณก็กดตรงนี้ครับช่องส่งขอโทษ ช่องแนวโน้ม ก็จะเป็นสีเขียว สีแดง สีเหลืองอยู่ขอบนอกทำตามผมเลยครับดังแรกสีเขียวแน่นอนคือ ช่องที่มีลัคนาก็คือช่องที่มีตนุหรือวาสนา ช่องที่2คือช่องเล็ง ก็คือช่องปัตตนิช่องที่3คือช่องเพื่อนหรือสหัชชะช่องที่4คือช่องลาภะก็คือช่องโชค ช่องต่อมาคือช่องเท่ากับ ก็คือช่องเงิน ช่องลูก ช่องปุตตะเท่ากับช่องสุภะช่องเท่ากับช่องกัมมะก็คือช่องเท่ากับ ที่เหลือ ลบหมดเลยครับ นะครับยังไม่มีกฎเกิดขึ้นนะครับยังไม่มีกฎ แต่ถ้าเกิดมันมีกฎเกิดขึ้นแหละอาจารย์ วิธีคิดเปลี่ยนทันที เนี่ยครับเขาถึงบอกว่าอย่าดูด้วยตาต้องฝึกวิเคราะห์ ทำไมผมต้องออกมาทำวิดีโอให้คุณดูเพราะว่า บางครั้งสมัยผมเรียนเนี่ยอาจารย์พูดรอบเดียวครับจบเลย จบจริงๆ แล้วก็สมัยเทปครับ ไม่มีวิดีโออัดก็ไม่ได้ไม่มีสมัยก่อนนะครับแบบหิ้วกระดูกหมูเดินอะไรเงี้ยครับอารมณ์แบบนั้นนะครับ กระดูกหมูคือโทรศัพท์นะ <laughs> บอกว่าเอ๊ะอาจารย์ สมัยนี้เด็กเขาอาจจะไม่รู้เรื่องนะครับดังนั้นกฎเกณฑ์มีแน่นอนครับกฎเกณฑ์ว่าอะไรล่ะอาจารย์ง่ายมากครับ1ถ้าเรารู้ว่าลัคนาอยู่ราศีพฤษภ บังเอิญ ไม่มีดวงดาวสถิตอยู่ในนี้มีแต่ลัคนาเราต้องหาตัวตนของเราเจอว่านิสัยหรือพฤติกรรมการกินอยู่หรือความสูงส่งของชีวิตเราเป็นเช่นไร ทำไมล่ะอาจารย์ จะได้ไม่เสียเวลา คุณจะเอาความสูงส่งของชีวิตคุณหรือเอาเงินหรือเอาโชคคุณเดินตามดวงดาวนั่นเลยดีสุดยกตัวอย่างผมจบวิศวะมาทำงานได้เดือนเดียว ทำงานเทเลคอมเอเชีย แล้วก็ผันเปลี่ยนแปลงชีวิต ตามนิสัย ของดวงดาวผมเป็น85เขาเรียกว่าไม่นักปราชญ์ก็คนบ้าไปทำธุรกิจเพื่อนชักชวนรุ่นพี่ไปเอ้ยเองไปขายหมู่บ้านเองไปขายเสื้อผ้าเองไปเปิดร้านกาแฟเองไปเปิดร้านนวดเจ๊งหมดครับ มีรถหมดรถมีที่ดินหมดที่ดินมีบ้านหมดบ้านเพราะอะไรเขาไม่ได้เกิดเราไม่เกิดเขาไม่เกิด <laughs> เขาไม่ให้เราเกิดมาเพื่อขาย ขายก็เจ๊งอะครับมันคือเรื่องจริง แต่พอสอน อาจารย์เมื่อ15 ปีแล้วจะรู้เอ้ยมานะน้ำตาเช็ดหัวเขา มาหาพ่อครูนะลูก มานะลูกมานะพ่อครูรอเช็ดน้ำตาเองอยู่ไม่อะผมลูกผู้ชายพ่อไปแล้วไปรับไม่กลับมาหรอกสุดท้ายก็กลับไปหาพ่อครูเหมือนเดิมเพราะอะไรเจ๊งทุกอย่างที่พ่อครูพูดถึงเพราะอะไรเราไม่เกิดมาเพื่อขายอาจารย์บอกเป็นครูลูกเป็นครูเองเกิดมาเป็นครู ไม่เพราะเรารู้คือลูกผู้ชายหัวใจเราเต็มร้อยนั่นแหละครับดังนั้นเราจะได้รู้ว่าเราเกิดมาเพื่อสิ่งใดเราจะได้ไม่เป๋ นะครับดังนั้นข้อแรก ลัคนาไม่มีดาว นับ7มานะครับนับจากตัวนี้นับมา7ไม่มีดาวก็ต้องนับต่อเพื่ออะไรเพื่อพิสูจน์ว่าเอ็งเป็นใครเอ็งเกิดมาเพื่อการใดจะได้ไม่เสียเวลาเหมือนโหรวิศวะ นะครับนับ3 1 2 3ไม่มีดาวอีก นับถอยหลังก็ได้ถ้าเกิดเราชำนาญ มาลาภะไม่มีดาวแต่ถ้าเกิดนับเดินหน้านับ11ไม่มีดาวอีกทำไงอาจารย์เป็นคนได้ไงเป็นได้ครับมันต้องมีถ้างั้นเทวดาไม่ส่งเรามาเกิดหรอก นะครับ กฎเขาว่าแบบนี้เลยครับ กฎเขาบอกว่า นับ4สิลูก นะครับอาจารย์สอนผมนะ1 2 3 4อ้าวมีดาวนี่แหละคือดาวประจำตัวของคุณ แต่ถ้าเกิดนับ4ไม่มีดาวคุณก็ต้องนับถอยหลังมา4หรือนับเดินหน้ามา10นะครับหรือถ้าเชี่ยวชาญแล้วก็นับถอยหลังไปเลยนะครับเพราะว่าเราเชี่ยวชาญแล้ว แต่ถ้าเกิดยังไม่เชี่ยวชาญก็นับ10ทวนเข็มนาฬิกา อ้าวอาจารย์เมื่อกี้กฎมันก็เปลี่ยนสิใช่ครับ เห็นไหมครับกฎอะไรที่มันเปลี่ยน ก็อาจารย์บอกผม ตลอดตลอดเลยพันธุเป็นลบ อริเป็นลบ มรณะเป็นลบ วินาศเป็นลบใช่ครับ ถึงบอกว่าโหราศาสตร์มันยากตรงนี้นะครับคือกฎ เมื่อเรานับแล้วว่า ช่องพันธุเราเนี่ยครับเป็นดาวประจำตัวเขาให้เป็นบวกทันทีครับ ไม่สนใจช่องลบหรอก นะครับ ฝึกไว้นะฟังเพลินๆฟังหลายๆรอบถ้ามันเข้า กฎเกณฑ์ของคุณ ทำตามผมดีสุด และอะไรอีกอาจารย์ ที่เขียนไว้เมื่อกี้เนี่ยครับ นะเอาสักหน่อยนึงอีกสักหน่อยนึง บวก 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 เท่ากับ รูปเท่ากับ ความคิดเท่ากับ การงานเท่ากับนอกนั้นลบ เพราะอะไรทุกอย่างต้องเท่ากับ หมายถึงว่าเท่ากัน4อันแน่ลบ4เท่ากับ4ลบ4บวก4เท่ากับ4แต่กฎมันเปลี่ยน เปลี่ยนตรงไหนบ้าง อะไรที่ลักษณะพิเศษถึงดวง นับ5 1 2 3 4 5อ้าวมีดาวนับต่อ1 2 3 4 5อ้าวมีดาวนับต่อ1 2 3 4 5จบ แต่ว่าดวงเนี้ยได้ ตรีโกณ เห็นไหมครับง่ายไหมดังนั้นจากเมื่อกี้เนี่ยครับ เป็นเท่ากับถูกไหม เป็นบวกทันที ครับ อาจารย์ ช่องเมื่อกี้นี่เป็นลบ พันธุเป็นลบเป็นบวกทันทีครับ เห็นไหมครับง่ายไหม ง่ายมากครับ ถ้าเราฟัง <laughs> ไม่ได้กวนนะเรื่องจริงครับลองทำตามช้าๆเรามาเริ่มกันดูครับว่าดาวต่างๆมี ประการใดผมเขียนใหม่คุณช้า บวก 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 ลบ ลบ นะเขียนแค่นี้เอาเท่าที่มีตัวเลขเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเรามาดูกันครับว่า ช่องบวกช่องลบคุณน่ะมันมีอะไรบ้างเกิดขึ้นเอาง่ายคุณจะเขียนจาก เลขนี้ก็ได้หรือเลขหนึ่งก็ได้เอาที่คุณถนัดเลย แต่ ครูบาอาจารย์ก่อนแล้วกันครับอาจารย์ผมนะครับพ่อครูปอนพิชัดอาจารย์ลูกเอ้ยสอนคนนั้นก็เริ่มจากหนึ่งแล้วกันลูกเห็นไหมครับเลขหนึ่งอยู่นี่เห็นไหมครับดังนั้น ได้บวกอาทิตย์เลขสี่ พระพุธนะครับขอโทษทีครับ พระพุธเลขสี่ ต่อไปดาวจันทร์ล่ะ ดาวจันทร์กับ8ดาวจันทร์กับราหู ดังนั้น2บวก8บวก ต่อไปล่ะอังคารเลข3บวก มีอีกไหม น่าจะหมดแล้วเนาะต่อไปเลข5ล่ะเลข5เป็นเท่ากับ ต่อไปเหลืออะไรเหลือเลข6เลข7ดังนั้น เลข6เลข7เห็นไหมครับ เป็นลบ ส่วนเลข0กับเลข9ไม่ต้องไปเขียนเพราะเป็นอากาศธาตุกับศูนย์อากาศธาตุเขาไม่เอามาพิจารณาเป็นดวงดาวที่เพิ่งเกิด ในภาคโหราศาสตร์นะครับ ดังนั้น เห็นไหมครับดวงชะตาเนี่ยจากที่ มีบวกอยู่แค่4เพิ่มมาทันทีครับ เพิ่มมากี่จุดจุดนี้จุดนี้นั่นเองเป็น1 2 3 4 5นะครับเป็น5ถูกต้องเนาะโอเคถูกต้องครับ เนี่ยครับลองไปฝึก นะครับลองพิถีพิถัน อย่างที่บอกว่า ไม่มีใครรักคุณเท่าตัวคุณเอง ความพิถีพิถันของคุณน่ะ จะสามารถ เดินตามดวงดาวและจะไม่เสียเวลาเหมือนผม กว่าผมจะ หันเหชีวิตมาเป็น หมอดูแล้วกันนะครับเป็นนักพยากรณ์ก็ดีเป็นหมอดูก็ได้ ผม ไม่เอา ไม่เลิฟไม่ชื่นชอบเพราะอะไร มันไม่ใช่อ่ะครับมันไม่ใช่เรา แต่สุดท้าย ก็ต้องสอนเหมือนเดิม แทนที่เราจะเริ่มสอนเมื่อแต่20 ปีที่แล้ว นั่นแหละครับโอกาสเป็นของเสมอและที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดใคร ใฝ่เรียนใฝ่รู้ ถ้าโหราศาสตร์ยากก็ลองศึกษาลูกเต๋าพยากรณ์ดูครับเวลาผมไปต่างประเทศไปอเมริกาไปไทเปไปไต้หวันไปบรูไนไปต่างประเทศเนี่ย พระเอกเลยครับเพราะต่างประเทศ คนจีนคนฝรั่งเขาไม่รู้โหราศาสตร์หรอกครับแต่เขารู้ศาสตร์พยากรณ์อื่นๆถ้าเกิดคุณเก่งลูกเต๋าพยากรณ์ โหราศาสตร์ง่ายมากครับเพียงคุณมาเรียนรู้กฎเกณฑ์ มันก็สามารถประยุกต์ใช้กับ ถ้าเกิดใครสนใจการคำนวณ ลอตเตอรี่ ในนี้ครับผมสอน ไว้เรียบร้อยถ้าเกิดมีโอกาสนะครับ ผมก็จะสอนฟรีอีกทำไมสอนฟรี คนซื้อไปแล้วการอ่านยากครับ แต่พอได้ฟังอธิบาย ง่ายทันที แล้วก็สุดท้ายนะครับถ้าเกิดใครต้องการเสริมเติมแต่งดวงชะตานะครับ ผมเขียน ใช้โหราศาสตร์นิดๆหน่อยๆเน้นเรื่องว่าอ่านแล้วเข้าใจแต่คุณสามารถประยุกต์ใช้กับดวงชะตาของคุณได้แน่นอน สามารถสวมแหวนได้สีมงคลอะไร ไปทำอะไรดีไปทิศไหนดีเอาอะไรมาแขวนดีอะไรคือข้อห้ามอะไรคือข้อจำกัดอะไรข้อที่ต้องทำ สอนได้หมดแล้วนะครับ วันนี้ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กรุณา มารับชมรับฟัง เอาไว้เป็นแนวทางแล้วก็ขอขอบคุณน้อง โหรวิศวะพารวยและน้องดวงมงคลชีวิต วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขสวัสดีครับ